อย่าเด้อ
หยัง
เดี๋ยวอีก 3 ปี เดี๋ยวสิเอาน้องเพชรน้องพลอยมาประชันกับน้องอาอายเลย อันนี้สองเด้อ อันนี้สองเด้อ อันเจ้าของมีผู้เดียว
ฮะ
อันนี้สอง
โอ้ย มีผู้เดียวจะได้กำลังเกิดนำก้นมาอีกหลายคนอยู่
เจ้าเสี่ยวมาปีใดก็
นี่อีก 3 ปี
อีก 3 ปี
น้องอาอายก็ใหญ่เป็นสาวพอดี
ปีสิมาแม่นกับเสี่ยวมาคือกัน
เอาหยังมา
เอาหยังมา
เอาลูกมาแล้วเนาะ
เอาลูกมาอีหยัง เจ้าของเอาผัว บ่ได้เอาเมีย
อันผัวเนี่ยเบิกเบรกไว้ก่อน
มวยซุ่มเด้นี่ มวยซุ่มเด้นี่
แม่นบ่
เออ
ผัวเอาไว้ที่หลัง
เออ
ปีสิมาเดี๋ยวเอาเมียก่อน
ตี
เออ แล้วนี่เมียน่ะอยู่ข้างหลังบอยสีไส้น่ะนี่
นี่บอก
นี่ผู้สาวเก่า
แต้วสุกัญญา
ถามแน่ ถามแน่ ตั้งแต่อยู่นำกันนี่บ่เคยถามจักเทื่อ
ครับ
เพิ่นเป็นพระเอกนางเอกคู่กันนี่ แต่ก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดคือ
ครับ
คือจนว่าคนความรู้สึกเฮา เอา ซุมหมู่นี่มันมักกันอีหลีติวะ
แม่นอีหลีติอ้าย
ถามแน่ นกถามแน่ เอาจากปากมื้อนี้เลย
ถามอีหลี
อันนี้ฟังหัวหน้า
เอา
หลาเฮามาอยู่พี้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นโสกัน
อ้าย มาอีนี่มาปากบ่ดีแท้สู้
แม่นตอน
เฒ่าใครมาเฒ่าแต่เขาสามสี่คนนี่เป็นหยัง
เออ
อ้าย
แม่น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 
เอา
พ่อหนูเฒ่าบ่
เอาแต่ฟังนั่น
หัวหน้าก็เลยเหลือแต่เฮาสองคนบาดเนี่ย
ไอ้พูดแม่เว้ยเนาะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวก่อนสิถาม ให้ข่อยลูกข่อยเว้าในคำหนึ่ง
เออ
เออ
อีหล่ารายงานตัวกับพี่น้องไปเลย
น้องอ้าย
สวัสดีค่ะ น้องอาอาย หมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
เอ้ย
เป็นไหน เป็นไหน
แต่แม่นแต่งกันเว้าดีครั้งเนาะ
ว่าได้แต่ง
อีหล่า
เอาไหมอีหล่า ประกาศไหม
อีหล่า
ประกาศไหม
บอกอีหล่าอย่าคิดจังซั่น มันเมียเทดิมานี่
เอาเป็นหยัง
โอ้ จักว่าสิไปทางใดเนี่ย เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ไม่ฮอดบ้าน
น้องอาอาย ตอบให้ชัดเจนด้วย อีหล่าว่าอาอายเสียงแจ๋วนี่ พี่แต้วเป็นคนบอกให้เว้าบ่
แม่นจ้ะ
ลูกข่อยก็ได้ว่าไปอีกล่ะ
ตอบไหม ตอบไหมอีหล่า ตอบไหม
สวัสดีค่ะ น้องอาอาย หมอลำขวัญใจแฟนค่ะ
เออ นั่นเห็นบ่
พ่อ
ฮะ
หนูบ่ผิด
ผู้ใดบอก
นี่
อ้าว
เอาหมู่เจ้าคือเป็นคนจังซี่อ้าย
ลุงแม่นบอกติลูก
แม่นค่ะ
บอกหลานบอกไปทั่ว
อันเป็นหัวหน้าหมอลำนี่ สูอย่าสไปหาทาบทามลูกน้องวงนั้นวงนี้หลาย
เอาบอกมันบอก
อยู่ซื่อๆ
บอกมันบอกดีๆ
อยู่ซื่อๆ อยู่คืออ้ายนี่แหม่
บอกหลานบอกดีๆ
อยู่ซื่อๆ เอาอีหล่าเว้าดีๆ
นั่น นั่น
จ้ะ
เอาดี
จังซั่นแล้ว
สวัสดีค่ะ น้องอาอาย หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว
ผู้อื่นจังซั่นแล้วล่ะ
แต่แม่กูแต่งให้คนบ่ ลุงบอยก็ได้ เอาอีหล่า รายงานตัวดีๆ แล้วลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ
สวดสวดครับพี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว
ไปใส่บ่ได้แล้วล่ะ
อีหล่าบ่ใหญ่ไปอลังการโชว์ติ
บ่ค่ะ หล่าซังกำนันแพ้
โอ้
เว้าอยู่นี่พ่อนกดีติล่ะ
ยังก่อค่ะ
เว้าอยู่นี่พ่อนกดีติ
ดีค่ะ
ดี แล้วเบิกเงินง่ายบ่
เบิกยากอยู่ค่ะ
ดี
อันมองแล้วดี แล้วดีมองใดล่ะ
บ่รู้ค่ะ
เอา เจ้าบ่มีหมองดีเลยเด้อ้าย
อิหยังเกาะ
เจ้าบ่มีหมองดีเลย เขาคิดบ่ออกเลย
ดีแบบบ่รู้
อ๋อ มี มีจ้ะ
หมองใด หมองใด
แล้วกินเหล้าดี
เด็กไม่เคยโกหกใคร
ไปยังก็อย่าได้ลูกไอ้เต้าว่างให้คักแท้ซะเด้
หัวหน้าแหมคือเป็นจังซี่
พ่อบ่ได้กินเหล้าที่ลูกเห็นนั่น
ฮะ
อันนั้นโสมโอที่พ่อเทใส่ขวดนั่นมาซื่อ
มันเป็น
จังซี่เราเฮ็ดให้หัวเล็กเด็กน้อยเบิ่ง
เออ
อยากอายบ่นี่ เห็นบ่ลูกมาเว้าต่อหน้าประชาชนเนี่ย
นั่น
ก็อยากอายอยู่
เออ
เฮ็ดจังไดมันเซากินบ่ได้
เศร้าแน่ เรื่องเหล้าเรื่องยามันผิดไข้อ้อ ฮู้จักบ่
ไป
อ้าว บอกอยู่ดีก่อนผิด
อะไร
นั่น
นี่ เจ้ารู้ปะ เฮาสองคนน่ะมันผิดค่ายอ้อ
หยุด อ้ายไปเบิ่งค่ายอ้อแล้ว
เป็นหยัง
มันบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเหล้าเลย
เป็นหยัง
เรื่องกัน
อิหยัง
เรื่องกัน
อ๋อ พี่แต้ว บ่ต้องเมืองค่ายอ้อ
เป็นหยัง
เมืองค่ายอวย
ค่าย
อิหยังก่อ เว้าใหม่ก่อนน่ะ
เบิ่งค่ายอวย
ค่ายอวยมันหยัง
มันคืออิหยัง
โอ้ย กะคุ้ย
โอ้ย
โอ้ย อัน โอ้ย เซ็นเซอร์นิดนึง
จะแม่นสมชื่อว่าเป็นนางเอกหมอลำอีหลีเนาะ
บ่ฮู้ที่ฮู้แดน อย่าพากันหากินเหล้าเมายาหลาย เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ แม่นจักรพันธ์นี่เป็นหัวหน้าที่ดีมากๆ เลย
ครับ
บ่กินเหล้าเลย
เรื่องเหล้าเรื่องยานี่
เอาไว้ข้างนอก
ปาด แม่นหยังล่ะบาด
บ่กินติ
ตั้งให้เด็กน้อยลอยออกมาข้างใน
น้องอาอาย ขอบคุณ
เอ้ย แฟนคลับอะ
ปาด มีเจ็ดคนนะคะ
ไม่มี ไม่มีให้พ่อแมนบ้างเหรอลูก
โอ้ย กูอยากขึ้นไปเป็นเด็กน้อยใหม่เด้เนาะ